นี่ ก่อนเก็บสีนะทุกคน เดี๋ยวฝากช่างเขาดูแลนะครับ มีริ้วมีรอยมีแผลบ้างนะครับตรงนี้นะครับ ฝากให้ช่างเขาดูแลเดี๋ยวช่างศักดิ์เขาจัดการให้นะครับก็จะมีริ้วมีรอยเนี่ยครับผมเดี๋ยวเก็บให้สวยแล้วครับทุกคน ทำให้สวยก่อนขายทุกคนนี่ครับ ก็จะมีเก็บมีอะไรครับ ครับ ช่างศักดิ์นะครับทุกคน ฝากช่างดูแลก่อนนะครับเดี๋ยวเอากำรับตัวนะ ทำเสร็จแล้วค่อยเอาไป ล้างสปาอีกนะทุกคนโอเคนี่เป็นคลิปก่อน เก็บงานนะครับทุกคน โอเคนะครับ มารับรถที่อู่สีนะทุกคน Vios 05นะทุกคนตอนนี้ดู รอบคัน เก็บให้แล้วทุกคน เก็บให้แล้ว เดี๋ยวเอาไป ล้างสปาข้างในข้างนอกอีกรอบหนึ่งทุกคน
ของพัสดุจ้า
เก็บสีเก็บอะไรขัดไฟตาขัดให้รอบคันทุกคนเดี๋ยวไปสปาต่อนะครับ เนี่ยโอ้โหสี ช่างสักแล้วทุกคน โอเคนะครับ